โอ้วันนี้เราอยู่ที่ไหนกัน แคมปิ้งเหรอ มีกางเต็นท์ด้วย อยู่ในป่าเหรอ มีช้างด้วยฮะอยู่ในป่าเหรอ โอ้มีช้างด้วย แล้วพี่วินจะไปไหน พี่วินจะหนีออกจากแคมปิ้งเราไปไหนอะครับ โอ้โหโอ้โหโอ้โหเซิร์ฟ <laughs> พี่วินจะไปไหนลูก อากาศดี แคมปิ้งหน้าบ้าน กินข้าวในบ้าน แต่ออกมานั่งเล่นข้างนอก โอ้โห ไงดูเต็นท์ดูเต็นท์อ๋อ เต็นท์แดงเวอร์ แดงเวอร์ พกที่นอนมาเองด้วยครับ อือหือ ไปไหนอะไปไหนอะ ออกข้างนอกไม่ได้นะ เฮ้ย นี่ไง นี่อะไร ฮัลโหล พี่วิน ฮัลโหล อ้าว เฮ้ย มด วางใหม่ วิวเดิมๆครับผม ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลง ระวังหัว โอ้เก่งมากครับผม โอ้ ตูดเบี้ยว ตูดเบี้ยว พี่วินตูดเบี้ยว ภาวินแดดร้อนนะมานี่แล้ว กลับมากลับมาเร็วเร็วเร็วโอ้ยเข้าร่มเข้าร่ม รีบเข้าร่มเลยเหรอ ฮะ รีบเข้าร่มเลยเหรอ ว่าไง ทำไมรีบกลับมารีบกลับมาไหมฮะ รีบกลับมาไหมลูก ลูกชาย โอ้โหหัวเบลอเลย ผมฟูฟ่องเลย อะไรล่ะ โอ้ยโส <laughs> ดูเขา โอ้ยรักช้าง คอคนรักสัตว์ คอคนรักสัตว์ ชอบ ทวีมาซบพี่ช้างเร็วให้พี่ช้างนอนนะมานะมานอนกับพี่ช้างเลย มานอนกับพี่ช้างเร็วมานอนกับพี่ช้างเร็ว บาไปหาบล็อกต่อ ภาวินไม่พ่อใส่แพมเพิร์สได้ลูกเบี้ยวไปขนาดนั้น แล้วมันหนักนะ นะลูกบอลเหรอทั้งหน้าคว่ำ โอ้ภาวินเหมือนภาวินอยู่ในป่าเลยอะ ต้นนี้ ดอกกำลังจะออกแล้ว เดี๋ยวคอยดูนะ ถ้าดอกออกเต็มต้นนะสวยมากนะ มีสองต้น ต้นนี้กับต้นนี้ เนี่ย มันจะมีดอกออกเดือนนี้แหละ แดดแรงอยู่ อาทิตย์หน้าน่าจะฟูฟ่องเต็มเลยละ ดอกสีชมพูสวยมาก อ้าวภาวินหมาคว่ำแล้ว ภาวินกลับเข้ามา พี่ช้างรออยู่ภาวินครับผม ภาวิน จ้าเอ๋จะยกมาเหรอ ยกไม่ไหวหรอกหนักเซรามิก ไม่นั่งเรียบร้อยยังอะเกาหูหมาด้วย พี่วิน เมื่อเช้า นอนตื่น6 โมงตื่นมาให้กินนมแล้วก็นอนต่อ กว่าจะได้นอน7 โมงตื่นอีกทีเกือบ9 โมง ตบมือไว้เก่งโอ้โหเก่ง ตบมือได้สวยแล้วนะเดี๋ยวนี้ ภาวิน นั่งนานๆเดี๋ยวมดกัดนะ ภาวินมานี่แล้ว มาของเล่นก็ไม่มีแล้ว ตรงนี้ต้องเดินเข้าไปเอาในบ้านอีก ภาวินมานอนในเต็นท์กับแม่เร็ว จะให้แม่เอาหยิบหมามาให้เปล่ามาเอามา ภาวินมาเล่นนกฮูกดีกว่า ภาวินมาดูพี่นกฮูกดีกว่ามา เนี่ยเอาป่ะ ไป นกฮูกอยู่นี่ เข้ามาในนี้ดิ นกฮูกอยู่นี่ มาเร็ว ตามมาตามมา ตามมาเร็ว ตามมาเร็วตามมาเร็ว ตามมาเร็วตามมาตามมา นกฮูก อ้าวเลย นี่ก็เลย เดี๋ยวแม่ปักให้แม่ปักให้แม่ปักให้อ่ะ อุ้ยแข็ง โอ้ยปักไม่ได้แข็ง เอาไว้ปักกระดิน หลอกพวกนก อาจจะเล่นอะไรอะเล่นให้มันเป็นกิจลักษณะหน่อยค่ะคุณ ลมดี กัดดีลมดี ไม่ต้องใส่ชุดอะไรเยอะแยะ กลัวตกอ่ะโยกโยกหน่อยแล้วกลัวแล้วฮะ เข้ามา เฮ้ยภาวินเฮ้เฮ้ เฮ้เฮ้อ้ายโอ้ซบแม่ซบแม่ ซบแม่ อ่ะทำไมซบแค่นี้ล่ะ ฮะ ซบแม่อันนี้นี่นี่นี่ ซบซบ อ่ะยืนอ่ะยืนยืน อ่ะยืนเอ้ยเก่งเก่ง โอ้ยเก่งเก่งโอ้ยคนเก่งคนเก่งยืนคนเก่งยืนโชว์คนเก่งยืนโชว์ หอมแก้มหน่อยหอมแก้มหน่อย ไอ้ไอ้ยะไอ้ยะโอ้ยซบซบพี่ช้างต่อ มีความอ่อนโยนผู้ชายอ่อนโยนน้ำลายภาวิน เอาอีกแล้วเหรอ เป่าน้ำลายเล่นอีกแล้วเหรอฮะ เฮ้ เอ๊ะ เอ๊ะหน้าแดง <laughs> หน้าแดงเลยอยู่ในเต็นท์หน้าแดงเลย เอา อุ้ย ครับของเล่นใหม่ ดีใส่หน้าภาวิน แล้วดีใส่หน้า ยังไงยังไง ยังไงคะเราโอ้ยยังไงคะเรา บึ้ม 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 เอ๊ะ ตึมตึมด่าโอ้โหเก่งเก่ง โอ้โหเก่ง นะฝึกดึงก็ใช้แรงดึงอยู่นะ มันใช่เหรอ มันใช่ของเล่นเหรอฮะ ภาวิน วันนี้ไปว่ายน้ำสระว่ายน้ำเล่นกันไหม หมานอน จมแล้ว สนุกสนุก เด้งและสนุก เดี๋ยวเสยคางอะไรเงี้ยจะร้องจากเดี๋ยวก่อน ไม่รู้ซะแล้วพี่วินไม่รู้เรื่องซะแล้ว แบะ สนุกอ่ะโอ้โหโอ้โหคราวนี้ไม่ดึงเชือกครับ <laughs> เหินเหิน <laughs> ภาวิน มันเด้งเด้อ แรงเยอะจริงๆตัวแค่เนี้ย อะไรอะไรเอาซบจะซบแม่จะยืนจะยืน จะยืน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 อึ๊บโอ้ยดึงสร้อยแม่ขาด ภาวินแม่หาไม่เจอ ภาวินมาใกล้เกินนะแม่ถ่ายไม่ได้ เอ้ยจัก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  ภาวินนะใกล้เกินแม่ถ่ายไม่ได้ลูก อ๋อหิวนมยังหิวนมยังเช็คเช็คยังเช็คเช็คป่ะไปเช็คเช็คป่ะ ไปเช็คเช็คป่ะ เช็คเช็คป่ะเหรอ เช็ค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 ไหมครับ เช็คเช็คไหมโอ้ยภาวินใกล้เกิน กี่โมงแล้วเนี่ย เฮ้ยยะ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  ติ้ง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  โอ้ยใส่เสื้อเก่าเสื้อตอนวันเกิด เสื้อตัวนี้แหมมันเขียนลายไว้ซะ บอกว่าวันเกิดวันแรกของฉันปีแรกของฉัน ใส่ได้แต่ตอนเฉพาะวันเกิดวันเดียวก็จะไม่ดีซื้อมาแล้วต้องใส่ให้คุ้ม งำ อังงำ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 